ครับพ่อพี่น้องมื้อนี้มาพบมาพ้อกับบ้านสมหวังชาแนลในคลิปพิเศษพี่น้อง ซึ่งได้นำเอาควายอนาคตพ่อพันธุ์กับพ่อพันธุ์อ่าจากตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวาง เมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะพี่น้องบ้านสมหวังชาแนลได้ไปถ่ายทำแล้วก็เปิดราคาไว้เอามาตัดต่อเอามาเอาเฉพาะที่เป็นพ่อพันธุ์อนาคตพ่อพันธุ์ให้พ่อพี่น้องได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะพี่น้องเนาะไปรับชมกันเลยพี่น้อง ขออนุญาตครับผม
ครับผม
เปิดจังไดครับผู้งามนี่
เปิดสามหมื่นเก้าครับ
สามสิบเก้าเนาะ
แมนครับลูกเก้าเจริญ
มาเบิ่งหน้าตาก่อนพี่น้องลูกเก่าเจริญรอรอพี่น้องรอคักเบิ่งแข้งขาตนโตพี่น้องพูดอะหน้าตาตนโตดีดีพี่น้องพูดอะสูงอยู่ประมาณร้อย
ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบห้าความสูงเพิ่นพี่น้องเอาไปเป็นพ่อคอกพ่อค่ายพ่อพันธุ์สายเก่าเจริญนี่พี่น้องเบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้องพูดอะเบิ่งถ่ายเพิ่นอ่ะเบิ่งแข้งขาตนโตสายเก่าเจริญนี่พี่น้องลูกพ่อดังได้พี่น้องตัวนี้อ่ะอุ้ยถ่ายงามพี่น้องถ่ายงามถ่ายบักนาวตัดพูดอะใหญ่ยาวงามร้อยสี่สิบสามความสูงเพิ่นพี่น้องยังน้อยๆอยู่เด้พี่น้องนี่โอ้ร้อยสี่สิบห้าเนาะอายุยังหน่อยอยู่เนาะ
อายุเขาสองปีครับ
สิเข้าสองปีแล้วพี่น้องพูด
ฟันน้ำนม
ฟันน้ำนมเอาไปเป็นพอคอกพอขายพอพันอย่างเดียวพี่น้องเพราะว่าเพิ่นรอโอเคเลยเปิดเท่าไหร่ก่อน
สามหมื่นเก้าต่อรองได้
สามหมื่นเก้าพันต่อรองได้เลยพี่น้องเอาขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ศูนย์แปดสามครับ
ศูนย์แปดสาม
สามหกสี่
สามหกสี่
ห้าศูนย์เก้าหนึ่ง
ห้าศูนย์เก้าหนึ่งพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้ห้อย
ครับผมหอยดุกครับ
ห้อยดุกจาก
โพนไส้ครับร้อยเอ็ด
โพนทรายร้อยเอ็ดเฮาพี่น้องห้อยดุกโพนทรายร้อยเอ็ดพี่น้องโอ้ได้ควายงามมาควายรอมาพี่น้องสามสิบเก้าราคากระเบาเนาะราคาก็โอเคเอาขอบคุณหลายๆหมานครับผมอ่ะมาเบิ่งบาทในของหอยทอมแม่หรือผู้บาทนี่
ปูจ้า
ผู้อุ้ยสมางามเด้อพี่น้องสีสันตนโตโอ้หอยทอมได้มางามงามพี่น้องเพิ่นได้มาหน้าตาตนโตสีสันเปิดจังไดตัวนี้
ตัวนี้ห้องไว้หมื่นเจ็ดจ้ะ
สิบเจ็ดเนาะสายใดฮือ
สายเพชรน้ำโขงจ้ะ
เพชรลำโขงเจ้าเพชรลำโขงพี่น้องสายพอพัน
ไอ้ทั้งไล่เนี่ย
เบิ่งทั้งหน้าซะก่อนพี่น้องรอเดี๋ยวสิมาทั้งท้ายพอยศมาแล้วบ่พอยศเออว่าสันเพิ่นว่าเบิ่งตนโตพี่น้องเบิ่งสีสันเบิ่งแข้งขาเพิ่นพี่น้องงามสิบเจ็ดเนาะสิบเจ็ดห้อยทำเพิ่นเปิดไว้สิบเจ็ดพี่น้องเพิ่นได้มามื้อนี้อ่ะเบิ่งท้ายเพิ่นพอพันธุ์นี่พี่น้องสายเพชรลำโขงพอพันธุ์เพิ่นได้มาตัวนี้จึงสิบเจ็ดเนาะสิบเจ็ดอ้าวขออนุญาตเบอร์โทรให้ทอม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
เก้าสองห้า
เก้าสองห้า
หนึ่งเจ็ดสามหก
หนึ่งเจ็ดสามหกผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองกับหอยท่อมใดพี่น้องก็ได้บักกูเอาไปเป็นพอคอกพอขายพอคุ้มฝูงได้เลยเพชรลำโขงสายเพื่อนพี่น้องสายดังน้ำ
ตัวนี้เอกสารครบด้วย
เอกสารครบเลยพี่น้องมีเอกสารครบเป็นแต่เอาไปเป็นพอคอกพอขายพอพันสีสันดีตนโตดีโทรมาต่อรองกับหอยท่อมได้อยากได้แนวใดก็ต่อรองได้เนาะโทรมาสอบถามเพิ่นอยากได้ควายเลี้ยงควายหยังใดเบิดพี่น้องอ่ะมันมาเด้อหอยท่อมเด้อขอบคุณหลายๆครับผมมาเบิ่งหอยคม รอหรือสวยนี่ รอรอรอคือหอยคมเลยหวานอุ้ยรออีหลีได้พี่น้องเบิ่งหน้าตาตนโตอ่องข้อชัดเจนมากเลยเนาะขาดน้ำเลี้ยงนิดนึงเท่านั้นเด้แต่ว่าสูงดีเนาะสูงดีได้พี่น้องสูงร้อยสามสิบหกร้อยสามสิบเจ็ดได้เด้เนาะโดยประมาณพุ่นนะ
เขาวัดร้อยสามสิบเก้า
อุ้ยวัดได้สามร้อยสามสิบเก้าเลยพี่น้องเบิ่งหน้า
ผู้ลางคนผู้ลางคนก็ร้อยสี่สิบผู้ลางคนก็ร้อยสามเก้า
หน้าสวย โอ้เนาะบืนใส่ร้อยสี่สิบแมนอีหลีตัวละยืนแล้วเนาะอู้ยืนสูงพี่น้องแข้งขาดีขาดน้ำเลี้ยงแน่นิดนึงเท่านั้นเด้พี่น้องนี่ขาดน้ำเลี้ยงแน่นิดนึง
การดูแลเนี่ย
ลูกพ่อดังเนี่ยผมเบิ่งหน้าแล้วพี่น้องหน้ารอดีหน้าดีอัตลักษณ์ควายไทยได้เบิ่งกระบาลนะเป็นหน้าวงเขาเปิดดีอ่องข้อชัดเจนพี่น้องอ่องข้อชัดเจน อ่ะเปิดไว้จะไหนห้อยคม สองหมื่นห้าพันห้าร้อยได้พี่น้องตัวงามๆนี่สองหมื่นห้าพันห้าร้อยพี่น้องเอาไปเป็นพ่อคอกพ่อขายพ่อคุ้มฝูงได้เลยตัวนี้พี่น้องสบายอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรห้อยคม ศูนย์หกห้า ห้าเจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์แปดแปด
เจ็ดศูนย์แปดแปดพี่น้องผู้ใดสนใจฝากโทรมาแข้งขาดีเนาะแข้งขาใหญ่ดีพี่น้องสองหมื่นห้าพันห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้พี่น้องผู้ใดสนใจกับฝากโทรมาต่อรอง ฟื้นแล้วบ่เบิ่งมาล่ำ <laughs> หัวตาฟื้นว่าซั่นหอยเวทว่าอ้าวมันหวานเด้อหอยคมเด้อขอบคุณหลายๆ เบิ่งโตบักผูเนาะตัวนี้เนาะ สูงเท่าไหร่ฮื้อตัวนี้ฮื้อ ร้อยสามสิบห้าโดยประมาณเนาะร้อยสามสิบห้าโดยประมาณเบิ่ง แข้งขาตนโตเพิ่นพี่น้องหน้าตา รอพี่น้องควายรอเพิ่นพี่น้องเบิ่งท้ายเพิ่นบ่ทันเต็มบันไดเนาะหอยยุ่ยเนาะตัวนี้ขาน้ำเลี้ยงแน่นิดนึงบ่ทันเต็มบันไดหอยยุ่ยบ่ทันเลี้ยงเต็มที่เปิดจังไดบาดนี่ผู้น้อยนี่
ตอนนี้เปิดไว้เศร้าเก่าค่ะ
สองหมื่นกับเก้าพันสายใดฮือ
ลูกเจ้าใหม่ค่ะ
ลูกเจ้าไม้เด้พี่น้องเบิ่งหน้าเพิ่นพี่น้องหน้ารอเด้พี่น้องลูกเจ้าไม้เบิ่งวงเขาเพิ่นพี่น้องเปิดกว้างดี
แม่สายอีสาน
โอ้แม่สายอีสานโอ้ร้อยสี่สิบสี่แม่เพิ่นพี่น้องตัวนี้เป็นตาใหญ่ไปหนาพี่น้องเป็นตาไปเอาพอพอขอกพอขายพอพันใดพี่น้องเอาขออนุญาตเบอร์โทรหอยยุ่ย
ศูนย์แปดหนึ่งค่ะ
ศูนย์แปดหนึ่ง
หกแปดสองค่ะ
หกแปดสอง
เจ็ดห้าเก้าหกค่ะ
เจ็ดห้าเก้าหกหอยยุ่ยร้อยเอ็ดเพิ่นใดมาผู้หนึ่งแม่หนึ่ง ส่งฟรีร้อยโลอีกโอเคเลยพี่น้องโปรโมชั่นเพิ่นส่งฟรีร้อยโล
ค่ะ
อ่ะทบทวนราคาอีกกันนะสองหมื่นอ่ะ
สองหมื่นเก้าพัน
สองหมื่นเก้าพอพันบักใหญ่พี่น้องพูดอ่ะใหญ่อีหลีสูงอยู่ประมาณ สูงเท่าไหร่ตัวนี้ ร้อยห้าสิบห้าปุ้ยพอพันบักใหญ่พี่น้องพอพันสายเผือกใหญ่อีหลีพี่น้อง สุดยอดสุดยอดมีซื้ออยู่บ่ บ่สั่นใส่ซื้อให้แน่ <laughs> มันใหญ่หลายเอาไปเป็นพอขอกพอขายพอพันซื้อหยังก่อน บิ๊ก ลิเก โอ้บิ๊กลิเก <laughs> ปักใหญ่อีหลีพี่น้องเบิ่งแข้งขาตนโต อุ้ยสุดยอดสุดยอดเบิ่งหน้าตาวงวงเขาเพิ่นพี่น้องรอเอาไปเป็นพอขอกพอขายพอพันสายเผือกเบิ่งแข้งขาบักพร้าวเพิ่นพี่น้องเปิดจังได หกหมื่นห้าพันพี่น้องหกหมื่นห้าพันบักเผือกใหญ่ตัวนี้พี่น้องสายพอพันสายเผือก อ่ะผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองขออนุญาตเบอร์โทรบัดนี้ ศูนย์เก้าสี่ สามห้าเก้า หกสามหกศูนย์ เบิ่งใส่กันกับควายผู้ใดรอก็กันโอ้ ควายก็รอคนก็รอพี่น้องผู้ใดสนใจฝ่าวโทรมาต่อรองผู้ใดมันมานลูกอัน ห้อยแหกก็ได้ควายงามควายรอมาคือกันพี่น้องป๊าด เอาไปเป็นพอขอกพอขายพอพันธุ์ได้ห้อย แหกนี่ผู้ใดใหญ่เขาบักใหญ่เลยต้นโตบุ้ยสูงเท่าไหร่ห้อยแหก
สูงร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบป๊าดเพิ่นเลี้ยงจังไดมาโพดพี่น้องเอามาตะคอกนี่บ่คือปลาขากที่เบิ่งแข้งขาต้นโตเบิ่งพี่น้องป๊าดควายใหญ่ขอเบิ่งหน้าเบิ่งกัน
พอพันหลัก
เฮ้ย
พอพันหลักประจำคอก
พอพันหลักประจำคอกอ่าปิยวัฒน์ฟาร์มเพิ่นเด้พี่น้องบ้านร่องน้ำคุณผู้ใดแข้งขาต้นโตสุดยอดเลยพี่น้องเพิ่นเอามาปล่อยปล่อยเท่าไหร่บาดนี้เปิด หกหมื่นแปดพันเพิ่นเปิดไว้พี่น้องปุ้ยใหญ่ดีพี่น้องบ่ธรรมดาพี่น้องผู้ใด แข้งขาโตโตยาวอาลาดโตปลาคอข้อปลาเข็งของแท้เลยพี่น้องตัวนี้ของแท้หกสิบแปดเพิ่นเปิดไว้มาเบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้องของหอยแหกจากร่องน้ำคุณตะการพืชผลบุราชธานีเบิ่งพี่น้องพุ่นน่ะ อุ้ยสุดยอดสุดยอดเต็มบ่ยุบ บีบบ่ยุบเนาะอุ้ยสุดยอดสุดยอดเอาขออนุญาตเบอร์โทรหอยแหก
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
สี่แปดห้า
สี่แปดห้า
สี่เก้าเจ็ดศูนย์
สี่เก้าเจ็ดศูนย์พี่น้อง หอยแหกเพิ่นใดมาฝากพี่ต่อน้องพ่อพันธุ์พ่อคุ้มฝูงเพิ่นเอามาจากคอกปิยวัฒน์ฟาร์มเพิ่นพี่น้องเอามาปล่อยเอามาแบ่งปันหกสิบแปดเพิ่นเปิดไว้มันหมาเด้อขอบคุณหลายๆครับผมตัวนี้กับใหญ่อีหลีพี่น้องตัวนี้สูงใหญ่สายเผือกบิ๊กลิเกเพิ่นว่าลืมถามซื้อตัวนี้ แฮกหยัง <laughs> บิ๊กแฮก <laughs> โอเค อ่ะมันหมาทั้งสองคน ครับ สำหรับ คลิปพิเศษ การนำเอาพ่อพันธุ์ควายอนาคตพ่อพันธุ์ควายจากการเปิดราคาที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางมาให้พ่อพี่น้องรับชมกันอีกครั้งหนึ่งค่ะขอจบไว้เพียงแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะพบกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ